เฮ้ยพี่เปิ้ลดู
อืม
ดูดูดูที่เราขันท่าเนี่ย มันขันนี้ขันนี้
เออ
วันนั้นเนี่ย วันนั้นเนี่ยขันนี้เนี่ยเดี๋ยว
นี่เมื่อตะกี้รถสิบล้อคันนี้
แต่ว่ามันตั้งใหญ่
ชนน้องแมวนะคะ คันนี้
โอ้โอ้โอ้ ก็บางหัวก็บางหัว
คันนี้ นี่น้องนำโชคเสียแล้วค่ะ น้อง โดนรถสิบล้อเหยียบ หน้าบ้าน
รถทุกไม้
รถทุกไม้
รู้สึกว่าเราเปิดย้ายบางหวงคันนี้
อืม
อันนี้แหละ
เออ
ไม่มีเรียกอ่ะ
กูทำมือวันนี้แล้วก็ไม่เห็นมันมืดไม่ได้มันนักโคมมาชนเรา
น้อง โดนสิบล้อแบบว่าแบบ รถทุกไม้
ที่โบเลย
ทับกลางหลังเลยสิบล้อเล็ก อืม เลือด นี่น้อง
นี่ตัวเดียวคือตรงไหนอ่ะ
น่าเอ็นดูน้องมากเลยค่ะ
ไหน
หน้าจอไม่รู้จ้ะ
เดี๋ยวต้องขุดต้องฝังน้อง
ยกป่วยใครดูเลย อยู่เก๋ใครอยู่
นำโชครู้ อืมไปดีอะลูกนะ
อย่างนี้มันพ้นแล้วนี่
ไปดีอะลูกนะ
มาทุกโลลักนี่
อืม
เขาไม่เห็นเขาถึงเห็นเขาทำไม่ทัน เขาทำไม่ทันไหม ไปไปไป
ใจ ใจพัวได้ไหมอ่ะพัว
ฮะ
เออ
พัว
เป็นแมวที่ หลงมาอยู่กับเราหลายเดือนนี้
เนี่ยผลนี่พันชกล้อกัน
นี่น้องเสียแล้ว เมื่อกี้พี่ปายเดินมาตรงนี้เพื่อจะกวาดขยะแล้วรถบรรทุกไม้เขาขับมาเขาขับมาช้าๆแล้วนำโชคเขาก็ เหมือนเดินมาจากฝั่งนู้นนะคะเดินมาแล้วแบบว่าเหมือนน้องเขาขาไม่ดี พอขาไม่ดีปุ๊บแล้วเหมือนเขาการเดินการวิ่งมันจะลำค่อนข้างลำบากแล้วรถเขาก็มา ทับน้องเลย เดี๋ยวต้องพาน้องไปฝังตรงนู้น ใต้ต้นทองอุไร
มันที่พ้นแล้วแต่มาทุกโลลัก
เออ น้องตัวน้องไปโดนล้อหลังของรถบรรทุกไม้ นี่เดี๋ยวต้องฝังน้องไว้ตรงนี้ ใต้ต้นไม้นะคะตอนนี้หลานชายก็ขุด หลุมนะคะให้กับ น้องนำโชคค่ะ ก็จะฝังไว้ใต้ต้นทองอุไร เพราะตรงนี้ฝังเจ้าแตงกวา แล้วก็เจ้าส้มเช้งนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็ช่วยขุดหลุมน้องแตงกวากันนะคะ
เข่ง
นี่พ่อเฒ่าก็เดินมาดูว่าเขาทำอะไรกัน
นี่ขนาดติดคออยู่นะครับ
อ้อเด็กๆขุดหลุมฝังน้องนำโชคไม่ได้แตงกวาค่ะ
มึงมาจากไหนเนี่ย
นี่นะคะเขาขุดกันตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ฝัง นี่น้องนำน้องนำโชคเป็นตัวที่สามแล้ว
เอามาจากไหนดิโก
เหมือนน้องเสียเราก็ต้องฝังเลยเพราะเราไม่อยากปล่อยน้องไว้พรุ่งนี้เพราะเดี๋ยวน้องตัวน้องจะแข็ง
มันติดดาไม้ใช่ไหมอ่ะ
แดด
แต่มันก็ได้มันได้เรื่อย
ได้แต่ไม่แต่ได้แต่รองถือมันจะปั๊ม
อืม
ๆนี่นะคะ
ถ้ามันถือ
จำได้ว่าตอนที่ฝังส้มเช้งอ่ะ
ไอ้
ต้นทองอุไรก็บานแบบนี้
คิว มามามาแม่บริวารเวนมามามา
อืมเดี๋ยวให้เนี่ยคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่
เดินทำเป็น ทำเป็น
มาให้กวางเลยก่อน
แนะนำเด็กๆว่าทำยังไง
ให้กวาง
ไม่กดตัวไม่ได้
ไม่ได้มันได้มัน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 ได้แต่มันมันนั่นหลามันขึ้นมา
เรือ อ่าไม่ประมาณนั้น
มันได้ขึ้นมาใช้
มันขึ้นมามันเด้งขึ้นมา
มันเด้งขึ้นมาคุณแม่สอนเด็กๆว่าต้องขุดหลุมยังไงนะคะ
ไม่ไม่จะบอกความลึกความกว้าง
ให้กวางกันนั่นแหละเอาว่าเขาว่าคนอยู่
ต้องกว้างหรือ
เลยมันเด้งมีไหมเขียวว่า
ไม่มี
ต้องให้กวางอีกอ่ะ
ยัง ยังไปยุงตัวหน่อยๆตรงนี้
เลยติดละไม้ไว้อย่างนั้น
ไม่มี
ต้องให้ขึ้นมา
เพราะว่าต้องขุดให้ลึกนะคะเพราะเดี๋ยวมัน
เออทำเอาตรงนี้มันไม่แข็งเลย
จะมีน้อง ถ้าเดี๋ยวพวกหมาตัวเงินตัวทองเดี๋ยวเขาจะกินแล้วเดี๋ยวเขาจะมา ขุด ดินนะคะเดี๋ยวต้อง
แรงดีเนาะ
มามาดีอยู่เส้นทำให้ผมไม่ตัวย่างก่อน
เออ
วันนี้มันจะไม่แข็งเกินอยู่
เวลาทำได้นี่มันยาไม่ได้นะ
ไม่ต้องรู้
ยาต้องรอลงมือตลอด
เออ ตรงนี้ไม่ต้องอ่ะ เอา
ต้องให้ต้องให้ลึก
ตักเลยจะ
อืม
กว่านี้เลย
ตักไปทำตรงนี้ก่อนหัวมันตั้งวันของมันพันนี้เลยนะ
อืมอืม
แต่เดี๋ยววันของมัน
อ๋อได้ปะนะ
เนี่ยกูทำเป็นตัวอย่างอ่ะคิว อืม ไม่ต้องข้างลึกเดี๋ยวข้างบนนี่เราก็ทำดีลัง
เอ้ย เราต้องไปบอกพ่อตาเจ้าทีแล้วฟ้ารู้ฟ้ามันได้แบบนี้ได้ไหมนะ
มาจากไหนเลย
เนี่ยพูดไปได้ได้ไม่พึง
เออบอกแกได้ไหมพื้แบบอืม
แน่ไอ้นั่นไอ้ มึงจะหาอะไรลอง
เดี๋ยวใบตองใบตอง
กูจะไปเอามาให้
เอาลืมลืม
เตือนบนนั้นเลย ตอนนี้เด็กๆช่วยกันขุดหลุมนะคะ
<laughs> อย่าไปยุ่งกับตรงนั้นเนี่ย ลากไม้ทั้งหมด
ขุดหลุมสวยเลย ขุดหลุมสวยกว่าของไอ้แตงกวากับเช้งอีก
ติดรัก เนี่ย เจอกูลาไปติดลาก
อืมพวกนี้มันขุดเก่งนะ เออน่าจะได้ป้าหวานะ
มีสักนิดนึง
เออสักนิดก็ได้
คุณแม่
เอาใบตองดอกไม้แล้วธูปเทียนนะคะไปตรงนู้น
โอ้
บอก
เอาโคตรโคตรโลโคตรโคตร
ว่าที่ว่าทางในบอกว่าเออไม่ใช่ไอ้นำโจ๊ก
ฝากที่ฝากทาง นำโชค
รถ
โคตรโลโคตรโล
รถชนแต่เดียว
โคตร โลโคตร
โอริวันดอกไม้ก็เออ
จ่ายนี่ดอกไม้มี
โคตรโลโคตร
ลืมไว้
ได้ไหมแม่นั้น
เออได้ได้ฮะ
ได้เหรอ
เราเราก็ต้องไม่ดี
เนี่ยเอาใช้นั่นเป็นม่อนเลยนะ
อ่ะ
โอ้นั่นละไม้
ไม้ใช้เป็นม่อนเลย
อืม
ใช้เป็นม่อน
ได้ได้เฮ้ย
โอ้คบกันทั้งวัน
ไม่แม่มันมาเมียมี
ใช้ใช้เป็นม่อนเลย
โอ้อย่างมาก
นี่ไหมตรงนี้เป็นม่อน
อืม เดี๋ยวหัวไว้ตรงนั้นก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แม่นั่นก่อน
เนี่ยเอาหัวไว้ตรงบนนี่เลยให้เป็นม่อนนะ
คุณแม่ก็เอาใบตองรองให้น้องนะคะ
อืม เอา ดอกไม้เรียกขึ้นมา
เนี่ยดอกไม้เดี๋ยวคอยนั่นนะ
ทีเก็บทีเก็บ นี่เก็บดอกไม้ข้างบนนี่เตีย
ได้สักสอได้ลูก
สักช้อนึง
<laughs> มันก็ไปเอาบนสุดเลยนะ
แล้วแค่แค่ไม่เอาด้วยนะ
นี่นะคะ
ร่อยจริงอะ
ว่าที่ว่าทางพอได้เจ้าทีแล้ว เออ
เดี๋ยวมีเลี่ยนให้ด้วยหน่ำโจ้หนึ่งเลี่ยน
พระนำนำชูไปกัน
อืม
นำชู
เดี๋ยวดูเบลแมวกันนะ
รถ รถรถรถ
เอาทื่อที่กูเบลแมวกัน
รถทุกไม้ของบางม่วงเนี่ยผา
อืม
ตั้งไว้สิให้ยากู
อย่างเดียว
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ เดี๋ยวหลานไปเอาแมวนะคะ เดี๋ยวต้องเอาทิชชู่เช็ดเลือดน้องด้วยเพราะว่าน้องกากเลือด
ไม่รู้ทื่อทำไมนี้
ไม่เราก็ทื่อนะมาก็เราเช็ดป้ายมันเดี๋ยวไปเช็ดตรงนู้นก็ได้ครับเดี๋ยวพอเดี๋ยวทิชชู่เอาไปเผาไฟเดี๋ยว อืม
ฉีดน้ำหอมมันมาแล้ว
อุ้มมันเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไปเช็ดตรงนู้นครับ น้องยังตัวแบบอืม ลูกเอ้ย
ตัวยังหนักเหมือนเดิมนั่นเอง
พี่ส้มมาดูใหญ่เลย อ่ะ เช็ดให้มันก้อนลูกอ่ะนี่เช็ดปะแล้วอย่างตอนเออคอพับแล้วว่ะลูกเอ้ย เอาเช็ดดีๆลูกเอาทำเอ่อหน้ามันดีๆอืม อืมเช็ดได้มาดีครับมีเลือดอีกไหมนั่นน่ะ ไหนดูสิ
ติดท้ายกันไหม
โดด
อืมได้นะลูกนะเออลูกนะ
อืม เอ้ไปเอ้
เดี๋ยวทิชชู่ เดี๋ยวทิชชู่มาทิ้งให้ก็ได้ก็เคียวมานี่มา
อืม
เดี๋ยวทิชชู่เผาเผาเลยค่ะ
ทำไมรู้พวกมันดีก่อนนะ
เออ ไม่ที่เธอนะไม่รู้
ไม่รู้พวกมันก่อนนะ
อืม
เวยใจให้หลังดูชนมา
มา
ไปให้ลูกนะ
นั่งเล่ได้แล้ว
เอ้ย
นี่เมมาลูก
ไปดาวแม่ลูกนะอยู่กับโกเชงเดี๋ยวไปอยู่กับโกเชงคนรถหมดเลยลูกเอ้ย
เออ ไปไปลูกนะเออไปยุ่ยบายเออฉันน่าเกิดเป็นมนุษย์นะ
อืม อืม
อย่าเกิดเป็นแมวแล้วรู้
อ่ะเอาโกคิว
มันขอร้องนะ
ปาลิกเหรอ
ชาตินี้มันอยู่เมืองมนุษย์ได้ไม่กี่ปี
อ่ะ
มันมาอยู่แค่บ้านได้เป็นแค่ปีได้ไม่ถึงนะกับนะ
อืม มีอ่าดีดีลูก
มาปีนี้
ไม่เอาลูกเอาหัวลูกเอาหัวยับไปแล้วก็ได้ให้มันติดไอ้นู่นนู่นนะเออแบบนั้นนะเออ
เออแต่ที่ได้ไหมวันนั้น
ได้ไหม
ทำเองไหม
ได้แล้ว ได้แล้ว
โอเควันนี้นุ่นมันหัวเอาทำไม
เออแม่ห้าเลยปิดตามาได้ก็เคียวลูกเอาเอานั่นปิดตาด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเซตอะไรกันตรงนี้
รู้แล้วเดี๋ยวเอายกยกหัวขึ้นยกหัวขึ้น
เดี๋ยวเรา
มาให้รู้แล้วรู้ทำไหม
เออเอาอะไรทำไม
เอาไว้ข้างใต้ก็ได้ลูกเออ
เออนั่นนั่นสวยงามรู้นะ
เออน้องมีเลือดอยู่ว่าแต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไร
มาพื้นไหม
อ่ะ
เออไม่เป็นไร
อันนี้เอาให้หนึ่งบาทไปฝากไว้ให้
แมว
น้องไปตรงใกล้ป้ามก็ได้ลูกตรงนั้นแต่ว่านะเออ
อมไปทำมึงปะ
ไปไปนั้นได้นะลูกเออนะเกิดมาชาติหน้าเป็นมนุษย์นะ
อืม
ฉีดน้ำหอมให้ด้วยอ่ะลูกอ่ะ
เอาเกิดชาติหน้ามาเป็นมนุษย์รู้นะ
อ่ะ ฉีดน้ำหอมไม่ลูกนะ
ชาตินี้เกิดเป็นแมวแล้ว เกิดเป็นสัตว์ไอ้รู้นะชาตินี้ไป
เราอยู่มาโอเคแล้วนะลูกนะ
น้ำห้อมห้อมกันแล้ว
รถวิรถคันหน้าเนี่ยเดี๋ยวเดียว รถทุกไม้กูจ่ายนะเนี่ย
อืม
รู้เคยกูจ่าย เอา อืม
นี่นะคะแล้วก็ใส่
ไปไปช่วยไปตรงนั้น
นี่ปิดปิดปากกบตรงนี้
ใบกล้วยเอาใบกล้วยไว้ไว้บริเวณหน้าด้วยคุณแม่ด้วยอืม ให้น้อง
ไม่แต่จริงไม่น่าจะเอามาเยอะกว่านี้ปิดให้
ไม่เป็นไร
น่า
หมดเลย
ไม่เป็นไรแม่ผือแม่ผือ
ปื้มไหม ไม่ปื้มอ่ะปื้ม
เพราะเดี๋ยวเราก็เราจะไม่ถ้าเราน้องก็เสียเราจะไม่ใส่พวกของที่ย่อยสลายไม่ได้ต้องเป็นแบบของที่เป็นวัสดุธรรมชาตินะคะ
อืมนี่ย้อยใส่ไล่ได้
มันมีชิ้นหนึ่งอันเลี่ยน
ไม่เป็นไรค่ะ
ย้อยใส่ไล่ได้นี่
นี่นะคะโอเค
ที่ตายอย่างเดียว
ได้แล้วมันนั่นนะ
อันนั้น เอาเดี๋ยวดอกไม้มาปิดตรงนี้กัน
อ่ะเป็นดอกไม้เดี๋ยวคุณแม่
แกหน้าแกแกตรงนั้นมัน
นี่คุณแม่อ่ะ
วางอยู่
แม่ดอกไม้ไป นะคะ เพราะว่าน้องเขาตายตาไม่หลับ
ตายตาลื่นเลยครับ
ตายตาลืนเขาก็เลยต้องแต่แล้วคุณแม่ก็เลยต้องเอาดอกไม้มาใส่ ไว้ข้างบนตาไม่ให้ทรายมันไปโดนลูกตาน้อง
อืม
นะคะ เออ
อืมได้รู้นะไปหวาน
เลี้ยงตัวใหญ่แล้วแต่อืม
เลี้ยงได้แล้วเอ้าไม่
อาลุ ฟังเลย เดี๋ยวไปอาลุนะ ไปอยู่กับพี่เชง
ดูให้บ้านนะ
กับพี่แตงกวานะลูนะเออ
ละ ตาตาคิดรักเลยแค่เอาอ๋อ เออไปลูกไป
ตอนนี้หลานก็
เออ ไปแนะนำโจนะ พอเจ้าที่เจ้าทางคว้าแมวกลับแล้ว
อืม
ฉันน่าไปเกิดเป็นมนุษย์รู้ให้สวยงาม
ใช่
ใส่ดอกไม้ไปแล้วฉันน่าจะมีเป็นแมวแล้ว
นี่เกิดแล้วชาติหน้ามีเงินมีทองชายพอให้เงินไปแล้วลูกนะ
อืม ดีอยู่วันเราเราไม่ทำมันนั่น
อืม
อยู่แค่อื่นคนตีแล้วไม่นี้
เราไม่เคยทำร้ายแมวนะที่นี่เหมือนที่นี่เขาแบบเอาแมวมาทิ้งตั้งแต่เล็กๆเราก็รับเลี้ยงเขานะคะ นี่นำโชคนอนกับพี่ปายทุกคืน
เออหมดอายุไปแล้วไป
เขาหมดเขาหมดอายุขัยแล้วเหมือนคุณแม่บอก แต่ก็คือชาติหน้าเขาก็ต้องเกิดไปเป็นคนแล้ว
ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์
เพราะว่าแมว คนที่เกิดเป็นแมว
กูไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรก
ถือเป็นชาติสุดท้ายของแมวเพราะแมวเป็นสัตว์ที่อยู่กับใกล้กับมนุษย์มากที่สุดนะคะเพราะเดี๋ยวพอเขาเกิดไปเขาก็กลายเป็นคนแล้ว นี่หลานก็ ให้หลานกับเพื่อนของหลานขุด เดี๋ยวเราต้องเอา พวกเอ่อของหนักๆเอามาไว้ข้างบนนี้ก่อนนะคะเพราะเรากลัวว่าหมาหรือว่าตัวตัวแลนตัวอะไรเนี่ยเขาจะมา
อืมได้คนคน เออมีตรงนี้
ขุดคุยนะคะไม่ได้ไม่ได้เพราะเดี๋ยวพอน้องสักพักน้องมันก็จะมีกลิ่น
อืม เอออันนั้นก็ท่อมกับต้นไม้
ก็คิวก็ทำเป็นนะลูกนะคิวมันก็เก่งเหมือนกัน
เออ
อุ้ย
เอาเพิ่มอะไรต้นไม้เออดินนี่ก็เดี๋ยวก็ต้องเอาอะไรมาดักไอ้น้ำมันจะไหลตรงนี้
ใช่มาต้องหาทุ่งหาอะไรมาดักก็มี
เออ เดี๋ยวทำ
ไข่มันไอ้ไข่แล้วมันไปคุดจนแบบน้ำลงมันไม่ใช้แล้ว
เออ บ้านเออ ไม่ใช่ไม่เสียทับพี่เอง ขุดน้ำลงอันนี้ยกไม่ได้คือนะยิงตังแห้งนั่นนักคือนะ
ยกได้หรือว่ายกได้
ยกได้
ต้องหลักคนดู
ยกได้ไอพีนี่ได้เดี๋ยวได้ให้นั่นกัน
ไม่ไปทุกคนยกก็ได้
ได้แน่รู้
นี่หลานก็ เดี๋ยวเราต้องหาอะไรมาปิดมาบังก่อน
เดี๋ยวกูจะไหนไอ้ตังแบบนู้ซึ่งตังดัก
คือ
อืม
น้ำยาน้ำชะด้วย ยกได้ไหมทำไม่ได้ช่วงคนกับเพื่อนเอาคิวอย่าแค้นนะ คนเดียวกูบอกเมื่อกี้
เบาขนาดนี้
อืม
ไม่ได้นะอย่าประมาทดุลุดนะ
ผิวไหวไหมคอคอข้อมือเจ็บอยู่นะ
ไหวไหมไหว เออ เออเอออย่าแค้น
หายข้องพันนี้
เอาตังฟังมานี่เลย
เอานี่เราก็มาตั้งขวางเอาไว้ก่อนนะคะ
อันตรายแต่ว่าข้อมือเจ็บตั้งแต่นั่นแหละ
เพราะว่ามันที่นี่มันมีทั้งหมา
ได้
แล้วก็เพราะเรากลัวว่า
เออ อืม
เออ
ตรงนี้มันจะพ้น ของดุดไม่ตรงนี้เดิน
มันมาเดินไม่กลางคืน
ไม่มีใครเดินนะ
ไม่มีใครเดินตรงนี้ไหม
เออกลัวเดินมาเลยไหม
คันถ้ามาเดินก็โบย
อุ้ยได้นี่หลวดคิวใครนี่ผมเสีย
ลองหันไปอีกอีกฝั่งดู
เดี๋ยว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 
ฝ่ายฟังไงไหม
เดี๋ยวเอามามือช่วยยก
อ๋อไม่ลิก
เล่นเล่นระวังระวังนะ
นี่นะคะ ต้องเอาเสาวันนี้มา
ดีดี เออ
เพราะเดี๋ยวหมามันจะมา
ขอโทษ
เออรถไฟ
อืมใช่ใช่รู้ตรงเท่านั้น
รถไฟไหน เดี๋ยวตัวจะกลัวห้าเลยมาตีรถว่าอันตรายไม่ได้
เพราะว่าเออใช่พอกลัวนั่นน่ะนี่ตีได้ไหมก็คิวนั้นตีต้องตีได้ไม่รู้
ไม่ได้ไม่ได้
จะบ้า <laughs> ตีไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เอาคุณปักให้แล้ว
ไปไหนอะ
เอาคนเล่น
เอออย่าไปลงลึกไอ้ก็คิวเดี๋ยวไปโดนเนื้อแมวรู้เออ
เออเออ
ไม่ไม่ตรงตรงนี้ไม่โดนเพราะหัวอยู่นี่
เออ
เอาเอามาเดี๋ยวอีเล็กอันนี้เหลือเล็กนะลูก
เออเนี่ยนะได้ได้เนี่ยเนี่ย
เอามาเล็กนะ อย่าที่เอาที่ไม่นั่นให้มัน
แล้วนี่เนี่ย
เออถ้าเป็นไม่นั่นป่าปุ๊บมันยีเทงไม่ได้
มาบางทีแมวแล้วมันเดินมาแล้วมันนี่ไง
ไม่ได้ไม่ได้เออ
คิวช่วยยาทางนั้นอ๋อนั่นมันหักเลยนะมันนั่นเออ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ไม้มันอ่อนนั่น ไม้ด้ามนั่นมันเป็นด้ามคอนกันนะถูกไหม
อืม อืมได้ไม่ได้ยังไฟนู้นไม่มียังไม่คิว
ไม่มี
นี่นะคะ เราก็ฝังน้องเรียบร้อยแล้ว
นี่นี่
ขอให้น้องเดินทางกลับดาวแมวโดยสวัสดิภาพ
อย่าใจมือใจมือเดี๋ยวมันขวดยังไงคิว เนี่ยนักวันนี้ต่อเช้าก็มาทำแล้ว
มีซะที่ไหน
อย่ามือมือทำมาไม่ได้ ข้อมีคม
เดี๋ยวต้องห้าอะไรทุ่งอะไรออกมานั่นน้ำมันช้าลง
เดี๋ยวรู้แต่ตรงนี้อย่างไรไม่รู้คิว นั่นนั่น อืมอันนี้นะอย่ามือทำว่าหวา เอา
นี่ต้องยับไปเริ่มไม่เหลือพื้นนี่แม่เหลือ
มา
ได้เลย
พื้นแล้วถ้ามามันคุดมันจะนานไหมอ่ะ
เอาพริกให้ทักตีนะ
เอาพริกเออไอ้ตรงกลาง
ได้
พ่อมาแล้วไอ้นี่เมียนั่นเล็กพ่อมาแล้วดู
อันนี้คืออันนี้อันนี้ขยายทำ แบบแน่น้อย
เล็กพ่อมาแล้วแม่
ให้ให้เรา
นั่นนะข้างล่างอันนี้เล็กมันแตะไงมันพ่อมาแล้วนะ
ได้ได้
อ๋ออิดมันแตก
เล็กมันแตะไหม
มันอยู่นานเหรอ
และปูนี่นานนะโพลูกโพงทำไหม
พอเท้าเดี๋ยวมึงจะเป็นลายต่อไปเดี๋ยวกูวะ
เดี๋ยวจะกับโพงทำบุญนี้
เมื่อไม่แต่พอเท้าอยู่กับเรานานเลยเนาะ
อืมจัดแล้วค่ะอันนี้ฝังน้องเรียบร้อยแล้ว
อืม
เขาไปดีแล้วตรงนี้สามตัวแล้วฝัง
ตรงนี้กว่าตรงนู้นเช
แตงกวาแตงกวาอยู่ด้านซ้ายเช้งอยู่ด้านขวา
เรียงเรียงเป็นสามเหลี่ยมเลยเนาะ
เออไปไม้นะรู้นะก็ขอไปชัว
ไปอะ
ไปดาวแมว
ไปดาวแม่นะไปเจอพี่เช้งไปเจอพี่กวา
ไป ไปเจอพิเชโปกัน
เดี๋ยวยุ่งนี่ใช่ไหมคิว
อืม
อืมอยู่ตรงนี้
อืมหัวฝั่งนั้น
เดี๋ยวต้องหาหา
ต้องหาอะไรมานั่นแล้ว เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน เรื่องเศร้า
พอถ้าไปนั่งฟังนั้นหนูเลยนะ
เดี๋ยวมึงก็โดนแล้วตัวเดียว
แม่คิวเอาเล็กมานี่คิวถือไปเลยมา
ขอเท้า ขอเท้าเนี่ย